สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไพ่ทาโร่ใบสำคัญใบหนึ่งก็คือThe Emperor หรือไพ่จักรพรรดิ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นไพ่ที่มีพลังมากๆใบหนึ่งเลยนะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่วิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับคุณลักษณะเด่นๆ ของไพ่ใบนี้เลย แล้วก็ ความเชื่อมโยงกับการสร้างความมั่นคงจากข้างในตัวเรา
น่าสนใจค่ะ
เป้าหมายเราก็คือ อยากจะจับแก่นของไพ่จักรพรรดิให้ได้ ทั้งเรื่องพลังอำนาจ โครงสร้างแล้วก็การควบคุมหรือดูแลตัวเองนี่แหละครับ
ค่ะ คือภาพจำแรก ๆ ของ The Emperor เนี่ย คนมักจะนึกถึงอำนาจ ความแข็งแกร่งอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะนึกถึงภาพนั้น
แต่จริง ๆ สิ่งที่บทความนี้ชี้ให้เห็นและน่าสนใจมาก ๆ คือ เขาเปรียบเหมือนฐานรากที่มั่นคงในตัวเองอะค่ะ แบบว่าไม่ต้องเป่าประกาศ ไม่ต้องแสดงอำนาจอะไรมากมาย แต่ท่ามกลางความวุ่นวายต่างๆ เขาก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ได้
โห เหมือนเป็นความแข็งแกร่งที่มาจากข้างในจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอก
ใช่เลยค่ะ เป็นความมั่นคงแบบเงียบ ๆ แต่หนักแน่น
ภาพลักษณ์ของจักรพรรดิที่ดูมั่นคง แข็งแกร่งเหมือนภูผาเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วถ้ามองลึกลงไปในเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ย แก่นแท้ของคุณลักษณะของเขาจริง ๆ คืออะไรบ้างครับ
จุดเด่นที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือเรื่องพลังแห่งความมั่นคง วินัย แล้วก็การเป็นเสาหลักที่ไม่หวั่นไหว
อืเสาหลัก
ค่ะ เขาคือสัญลักษณ์ของการนำพา การแบกรับภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆ ในโลกความเป็นจริงให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้
ประเด็นเรื่องการจัดการนี่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะเหมือนที่คุยกันตอนแรก หลายคนอาจจะไปโฟกัสที่อำนาจสั่งการควบคุมคนอื่นอะไรแบบนั้นมากกว่า
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมาก ๆ ที่บทความพูดถึง คือหลายคนเห็นจักรพรรดิแล้วนึกถึงการควบคุมคนอื่น การสั่งการ แต่แก่นที่ซ่อนอยู่จริง ๆ มันคือ การเป็นนายเหนือหัวใจตัวเองต่างหากค่ะ
การเป็นนายเหนือหัวใจตัวเอง
ใช่ค่ะ พลังที่แท้จริงมันเริ่มจากข้างใน เมื่อเราจัดการตัวเองได้ มีวินัยกับตัวเองได้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงภายในที่แข็งแรงจริง ๆ มันไม่ใช่การไปบังคับคนอื่น แต่คือการสร้างระเบียบให้ชีวิตตัวเองก่อน
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนการสร้างอาณาจักรจากข้างในตัวเราก่อนนี่เอง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คิดนะคะ ต้องลงมือทำด้วย
อันนี้สำคัญ
ค่ะ จักรพรรดิคือพลังของการสร้างโครงสร้าง การวางแผนแล้วก็ลงมือทำให้มันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ฝันกลางวัน การมีแผนที่ชัดเจน มีโครงสร้าง มันเหมือนมีเข็มทิศนำทางความฝันของเราให้เป็นจริงขึ้นมาได้อะค่ะ
แล้วในชีวิตประจำวันล่ะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไพ่แล้วเจอใบนี้หรือรู้สึกเชื่อมโยงกับพลังงานแบบนี้ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ในแหล่งข้อมูลเขามองว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเริ่มสร้างรากฐานที่จริงจังกับเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิต
สร้างรากฐาน
ค่ะ แล้วก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้องเชื่อมั่นในศักยภาพความเป็นผู้นำในตัวเราเองมากขึ้น ลองสำรวจดูว่ามีเรื่องไหนที่เราต้องลงหลักปักฐานให้มั่นคงหรือเปล่า หรือมีส่วนไหนที่เราต้องเข้าไปจัดการให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น
เหมือนการกระตุ้นให้เราใช้วินัย แบบยั่งยืน แบบต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ฮึดสู้แป๊บเดียวแล้วก็หมดไฟ เพื่อสร้างอะไรที่มีความหมายจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังสนับสนุนให้เรายืนหยัดเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ หรืออาจจะรวมถึงเป็นเสาหลักให้คนรอบข้างได้ด้วยเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ คือแม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะดูแข็งแกร่ง ดูจริงจัง เน้นเรื่องทางโลก เรื่องวัตถุ แต่แก่นแท้ของ The Emperor เนี่ย มันกลับเชื่อมโยงกับการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้จิตวิญญาณของเราได้เติบโตด้วยค่ะ
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันเชื่อมกันยังไงครับ ความแข็งแกร่งภายนอก กับพื้นที่ปลอดภัยข้างใน
ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อชีวิตภายนอกของเรามันมีโครงสร้าง มีระเบียบ มีความมั่นคงแล้วเนี่ย ความรู้สึกมั่นคงนี้มันจะส่งผลถึงข้างในทำให้จิตวิญญาณเรารู้สึกปลอดภัย
อ๋อ
พอรู้สึกปลอดภัยมันก็กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะเติบโตและที่สำคัญเลยคือทำให้เรากล้าตัดสินใจจากจุดที่สงบนิ่งจริงๆ ไม่ใช่ตัดสินใจเพราะความกลัวหรือความสับสนวุ่นวายในใจ
เหมือนกับว่าการจัดระเบียบโลกภายนอกให้ดี มันช่วยจัดระเบียบความรู้สึกข้างในเราด้วยโดยอัตโนมัติเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเกื้อหนุนกัน และสารสำคัญที่สุดที่บทความหรือไพ่ใบนี้ฝากไว้ก็คือ เราทุกคนมีสิทธิ์เต็มที่ในการควบคุมชีวิตของตัวเองค่ะ
อืม อันนี้ส่งพลังมาก
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต ไม่ต้องรอใครมาบอกว่าเราทำได้หรือไม่ได้ มันคือการยืนหยัดด้วยความมั่นใจของเราเอง มีสติ แล้วก็มีความตั้งใจจริง บทความเขาแนะนำนะคะ ให้ลองกลับไปจัดระเบียบสิ่งต่างๆ ในชีวิต เหมือนเราจัดโต๊ะทำงานให้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็ปกครองอาณาจักรส่วนตัวของเราเนี่ยด้วยความเชื่อมั่น แล้วก็ความรักในสิ่งที่เรากำลังสร้างกำลังทำอยู่
ฟังแล้วรู้สึกถึงพลังแล้วก็ความรับผิดชอบที่มันมาคู่กันจริง ๆ นะครับ สรุปได้ว่า The Emperor คือภาพแทนของอำนาจที่มาพร้อมกับโครงสร้าง วินัยในตัวเอง และก็ความเป็นผู้นำที่แท้จริง ที่มันเริ่มต้นจากการจัดการตัวเองก่อน เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงทั้งภายนอก และก็ภายในใจเราด้วย
ใช่เลยค่ะ โครงสร้างภายนอกที่เราสร้างขึ้น อย่างการวางแผน การมีวินัย การลงมือทำเนี่ย มันส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยภายในจิตใจเราจริงๆ
ครับ
แล้วความรู้สึกมั่นคงภายในนี่แหละค่ะ ที่จะหล่อหลอมการตัดสินใจ แล้วก็การเติบโตทางจิตวิญญาณของเราต่อไป เป็นวงจรที่เกื้อหนุนกัน
อืม ทำให้เห็นภาพ The Emperor ในมุมที่กว้างขึ้นแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ จากแค่เรื่องอำนาจกลายเป็นเรื่องการสร้างฐานที่มั่นคงในชีวิตจริง
ค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่น่าจะลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ
ๆ ครับผม
คือนอกเหนือจากการสร้างโครงสร้าง การมีวินัยแล้วเนี่ย ถ้าเราลองเปิดใจยอมรับ ความรับผิดชอบที่มันมาพร้อมกับพลังอำนาจแบบจักรพรรดิอย่างแท้จริงล่ะค่ะ
ความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจสั่งการหรือการควบคุมอย่างเดียวนะ แต่เป็นความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเราเอง ต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราเอง
อืม น่าคิดครับ
การที่เรายอมรับสิ่งนี้อย่างเต็มที่จริง ๆ เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เราใช้รับมือกับความท้าทายต่างๆ หรือแม้แต่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตเราไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ ฝากแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ